มาครับมาติดตามแล้วก็พูดคุยประเด็นของ Pramac Racing ครับ ผมให้ฉายาเขาอย่างนี้นะ Pramac Racing เนี่ย น่าจะเป็นทีมรองนะครับทีม satellite ของดูคาติที่พร้อมจะชนกับทุกค่ายเลย อยู่ที่ใครจะตีความนะว่าชนแบบไหน <laughs> ปีที่แล้วเนี่ยหลายคนก็แซวแล้วว่าแบบ ช่วงปลายๆเนี่ยทำไม ฮอเก้มาตินครับโอ้โหเอาใจลูกพี่ฟรานเชสโกบัญญาย่าเหลือเกินครับ <laughs> อ่ะนั่นก็เป็น เรื่องราวที่คุยกันขำๆนะครับทีนี้มาคุยประเด็นของ Pramac Racing กันหน่อยหนึ่ง Pramac Racing เนี่ยเป็นทีมที่ ผมมองนะว่า ก่อนหน้านี้พวกเขาได้รับการ support แค่เพียงรถสเปคเก่า2ปีนะ จากเดิมคือสเปคเก่า2ปีแล้วก็ค่อยๆขยับขยับขึ้นมา จนท้ายที่สุดเนี่ยมีสเปคโรงงานทั้ง2คัน นั่นหมายความว่าอย่างแรกเลยสปอนเซอร์ของทีม มีความเหนียวแน่นมากขึ้นเหนียวแน่นตรงนี้มันก็มาจากผลงาน ที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ line up นักแข่งตั้งแต่ การได้ใช้งาน โยฮันซาโก้กับฟรานเชสโกบัญญายาสองคนนี้ก็ได้สลับใช้สเปคโรงงานกับรถสเปคเก่า1ปีก่อนที่จะถูกดึงขึ้นไปสู่ทีมโรงงานทั้งคู่เลย นะครับนั่นก็พิสูจน์ให้เห็นนะว่าดูคาติเอง ไม่จำเป็นจะต้องไป ฉกชิงนักแข่ง เบอร์ใหญ่ๆจากค่ายอื่น ที่เป็นสัญญาจากค่ายอื่นมาอีกต่อไปแล้วอย่างเช่นที่เคยกระชากตัวฮอร์เก้ ลอเรนโซไปร่วมทีมนะครับอย่างเช่นก่อนหน้านี้ก็ได้อันเดรีย โดวิโซโซ ไปจากยามาฮ่า นั่นเป็นแนวทางที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าดูคาติเนี่ยวางโครงสร้าง การพัฒนาของพวกเขาเป็น step ที่ดีมาก ก่อนหน้านี้มีทีมรองก็คืออาวินเทียนะครับอาวินเทียตอนนี้กลายเป็น VR46 ไปแล้ว นะครับแล้วมีทีมใหม่มาอีกทีมนึง นั่นก็คือ ทางด้านของเกรซินี่ นั่นเท่ากับว่าตอนนี้ทีมที่เป็นขั้นบันไดขั้นแรกของดูคาติมี2ทีม ที่จะคอยพัฒนาดาวรุ่งขึ้นมาให้พวกเขาเลือกนะครับ ทีมที่เป็นระดับกลางก็คือ Pramac เนี่ยเป็นทีมที่ใช้สำหรับการพัฒนารถ ใช้สำหรับการเฟ้นหาว่า นักแข่งที่พวกเขาเฟ้นมาแล้วเนี่ย จะสามารถมีศักยภาพเพียงพอไหมที่จะขึ้นไปสู่การเป็นนักบิดทีมโรงงาน หรือถ้าขึ้นทีมโรงงานไม่ได้นักบิดทีมโรงงานที่ตอนนี้อายุก็ไม่ได้เยอะมากนะครับเปโก้24แจ็คก็25 26 27แล้วทีนี้ปีนี้เป็นปี27ของแจ็คก็ ถ้าเกิด อยู่ตรงนี้ได้นะครับแล้ว2คนนั้นผลงานดี ตำแหน่งที่อยู่ใน Pramac ก็ไม่ได้แย่นะครับเพราะว่ายังไงก็ได้สเปคโรงงานทั้ง2คันนะครับดังนั้นมาดูครับปีนี้ Pramac Racing ยังคงใช้บริการโยฮันซาโก้นะครับและก็อีกคนหนึ่งนั่นก็คือฮอเก้มาติน เปิดตัวไปแล้วครับ รถแข่งสเปคที่ได้ก็เป็น Full Factory GP 22 ทั้งคู่ครับ ก็คือเป็นการเติมเต็ม line-up รถแข่ง MotoGP สเปคโรงงานของดูคาติ เป็นปีที่ 2 ติดต่อกันนะครับที่พวกเขาเนี่ยตัดสินใจใช้รถแข่งสเปคโรงงานถึง 4 คัน แต่ตอนนี้ยังไม่ confirm ว่าอาจจะมีเพิ่มหรือไม่ นี่ครับ 89 ครับฮอกเก้มาติน แล้วก็โยฮันซาโก้หมายเลข 5 ครับ นี่ก็เป็น ภาพรถแข่งเอามาให้ชมก่อนนะครับ ด้านหน้ากับบั้นท้าย ปีที่แล้วผลงานของทั้งคู่ดีมากฮอเก้มาตินครับ มาดูผลงานของฮอเก้มาตินกันหน่อย มาตินเป็น rookie ที่ โดดเด่นมากจริงๆนะปีที่แล้วถ้าเกิดเขา ไม่พลาดล้ม ในช่วง FP3 นะครับกับการแข่งขันที่ปอร์ติเมาเนี่ย เขาน่าจะ เป็นหนึ่งในคนที่ ช่วยดูคาติได้อย่างมากเลยทีเดียว มาตินเป็น rookie นะครับ แต่ rookie อะไรครับสามารถที่จะ คว้า pole มาให้กับตัวเขาเองเนี่ย ได้ถึง4สนามนะฮอเก้มาตินเนี่ยคว้า pole ในโดฮานะครับสนามที่2แล้วก็มาคว้า pole อีก2ครั้ง ที่เรดบูลริงทั้ง2ครั้งเลยครับสตีเรียนกลางปีกับออสเตรียนกลางปี รวมไปถึงสนามสุดท้ายครับที่บาเลนเซีย เซอร์กิตเลคาโนตอโม4ครั้งครับแล้วปีที่แล้วฮอเก้มาตินครับโดดเด่นมาก คว้าชัยชนะมาครองได้ด้วยกับการแข่งขันที่สตีเรียนกลางปี ขึ้นโพเดียมได้อีก 3 ครั้งครับ นั่นก็คืออันดับ 2 ที่บาเลนเซียซึ่งเป็นสนามสุดท้ายครับ ที่ออสเตรียก็ขึ้นก็อันดับ 3 แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็คือที่กาตาร์นะครับ สนาม 2 ก็คือโดฮากลางปี เรียกได้ว่าออกสตาร์ทร้อนแรงจริงๆนะครับ ปีที่แล้วฮอร์เก้มาตินจบการแข่งขันในอันดับที่ 9 บนแชมเปี้ยนชิพ มี 111 แต้ม เก็บไปทั้งหมด 4 โพเดียมนะครับ ชนะ 1 อันดับ 2 1 แล้วก็อันดับ 3 อีก 2 ครั้ง ขณะที่ teammate โยฮันซาโก้โดดเด่นเหลือเกินครับ เขาเคยถูกมองว่าเป็นนักบิดที่อันตรายต่อคนอื่น แต่ปีนี้โยฮันซาโก้ที่ขยับขึ้นมาอยู่กับพรามักนับตั้งแต่ปี 2021 เนี่ย ก็ทำให้เห็นนะครับว่าเขาผลงานดีมาก ปีที่แล้วขึ้นโพเดียมมา 4 ครั้ง คว้าอันดับ 2 4 ครั้งเลยนะครับ คว้าโพมาได้ 1 ครั้ง เก็บไปทั้งหมด 173 คะแนน อยู่อันดับ 5 บน championship point เมื่อจบฤดูกาล ซาโก้เปิดฤดูกาลมาร้อนแรงมากครับ ป้วนเปี้ยนอยู่ในกลุ่มหน้าตลอดเลย แล้วก็ถูกมองเป็นเต็งแชมป์ด้วยครับ ปีที่แล้วเนี่ย2สนามแรกที่กาตาร์นะครับ เพราะว่าแข่งกัน 2 ครั้ง คว้าอันดับ 2 มาได้ทั้งคู่เลยนะ ทั้งกาตาร์กลางปีแล้วก็โดฮากลางปี จากนั้นครับเขาก็คว้าอันดับ 2 ใน home race ที่เลอมองส์นะครับ แล้วก็คว้าอันดับ 2 อีกครั้งหนึ่งที่กาตาลุญญาในบาร์เซโลนา นั่นก็โดดเด่นครับ แต่ว่าพอหลังจากนั้นโยฮันซาโก้ครับ พอเริ่มต้นการแข่งขันในช่วงครึ่งฤดูกาลหลังตั้งแต่สตีเรียนกลางปีเป็นต้นไปครับ โอ้โห ผลงานดิ่งลงไปเยอะครับ ไม่จบการแข่งขันถึง 3 สนาม อันดับดีที่สุดก็คืออันดับ 5 ที่อิมิเลียโรมันยากลางปีนะครับ นอกจากนั้นก็มีที่เอากราฟอีกครั้งหนึ่งก็คือได้อันดับ 5 2 ครั้งติด แต่ว่านอกจากนั้นก็ดีที่สุดก็อันดับ 6 มีอันดับ 11 อันดับ 17 ก็มีครับ 12 สนามสุดท้ายจบอันดับ 6 นั่นเป็นผลงานของโยฮันซาโก้ครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงปลายฤดูกาลแหละที่เขาผลงานไม่ดีครับ ทีมนี้ความน่าสนใจคือ line up ของทั้งคู่เนี่ยสดใหม่มากนะครับ มีทุกอย่างพร้อมให้ทั้งพรามักใช้งาน แล้วก็มีทุกอย่างพร้อมให้ดูคาติเรียกใช้ ดูคาติจะหย่อนชิ้นส่วนอะไรไป เลือกให้ซาโก้ใช้สนามนี้ ทดสอบสำหรับในการแข่งขันจริง โดยที่ไม่จำเป็นต้องส่งนักบิด wild card ลงมาเลย ก็ทำได้ หรือสนามต่อไปอาจจะใช้ ฮอเก้มาตินในการทดสอบชิ้นส่วนบางอย่าง ที่สำคัญมากๆเพื่อที่จะป้อนให้กับนักบิดทีมโรงงาน นั่นก็สามารถทำได้นะครับนั่นก็คือหน้าที่ที่พวกเขาเซ็นสัญญาไว้กับทีมโรงงานดูคาติ ที่สำคัญที่สุดแต่ในปีนี้ครับบทสัมภาษณ์ของผู้บริหารทีม ก็ออกมา ให้สัมภาษณ์ที่ค่อนข้างจะแน่วแน่พอสมควรครับ มาไล่ดูตั้งแต่คนนี้เลยครับเปาโล คัมปิโนตี้ครับซึ่งเป็น CEO ของ Pramac บอกว่าในปีนี้เป้าหมายของเราเนี่ย ตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งครับต้องการตอกย้ำอีกครั้งหนึ่งถึงศักยภาพที่มี เพราะว่าได้ทำผลงานที่ดีมากในปี 2021 นั่นแสดงให้เห็นว่า Pramac ทำงานกันอย่างมืออาชีพและนำมาซึ่งผลงานที่ยอดเยี่ยมสุดๆครับ ปีนี้ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของ Pramac เลยก็คือการแยกทางกับจูรติซึ่งเป็นอดีตผู้จัดการทีม พวกเขาได้ผลักดันเอาคลาวดิโอ คาราเบรซี่นะครับเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของทีม คาราเบรซี่ครับก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่านี่คือครั้งแรกของตัวผมเองในฐานะผู้จัดการทีมครับและผมจะทำงานอย่างสุดความสามารถให้กับ Pramac Racing เพื่อยกระดับผลงานของพวกเขาให้สูงขึ้นไปอีกจากเดิม นอกจากนี้เนี่ย คาราเบรซี่ก็ยังบอกอีกนะครับว่าผมมั่นใจว่าโยฮันซาโก้แล้วก็ฮอเก้มาตินจะสร้างผลงานระดับสูงให้กับเราหลังจากที่พวกเขาเองเนี่ยทำผลงานอย่างร้อนแรงในปี 2021 งานในปีนี้ของคลาวดิโอ คาราเบรซี่เนี่ยโดดเด่นแล้วก็ น่าจับตามองมากเขาบอกว่าปีนี้เป็นปีที่ท้าทายอย่างมาก Pramac เติบโตภายใต้ความทะเยอทะยานและจะทำทุกอย่างเพื่อให้แฟนๆมีความสุข ขณะที่โยฮันซาโก้แล้วก็ฮอเก้มาตินเองก็พูดเป็นเสียงเดียวกันครับว่าพร้อมจะช่วยทีมในการล่าแชมป์โลกให้ได้ อย่างน้อยๆก็ประเภททีมอิสระที่พวกเขาทำได้ในปีที่แล้วนะครับแล้วก็ในปีนี้2คนนี้แหละนะครับจะเป็นคนที่ไปป้วนเปี้ยน เกาะแกะแล้วก็เป็นตัวแบ่งแต้มจากทีมโรงงานทั้งหลายนะครับเผลอๆ พวกเขาอาจจะกลายเป็นหนึ่งในแคนดิเดตในการลุ้นแชมป์โลก ประเภทนักบิดมาก็ได้ ก็มาติดตามกันดูครับนั่นคือ การ วิเคราะห์แล้วก็พูดคุยสำหรับ Pramac Racing ในมุมมองของผมเองครับ มาครับมา คุยกับเพื่อนๆหน่อยครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.